ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งร้านอาหารที่ถ้าหากว่าคุณอยู่แถวแถวนวลจันทร์นะครับถ้าคุณไม่เคยมาร้านนี้แล้วก็เฮียซ้งตีตายจริง
ครับ
ๆ เลยนะครับ
ครับ
ร้านก็ชื่อว่าร้านขนมจีนต้นก้ามปูนวลจันทร์ครับผม
ครับ
เปิดทุกวันนะครับ เวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยนะครับ
ครับผม
เป็นร้านขนมจีนสูตรเก่าแก่ต้นตำรับเนี่ยเขามาจากพิษณุโลกนะนิก ตอนนี้เขามีทั้งหมด 3 สาขา สาขาแรกอยู่ที่พิษณุโลก สาขาที่ 2 อยู่ที่อยุธยาครับ แล้ววันนี้เขาเปิดอยู่ที่กรุงเทพมหานครเราเนี่ยอยู่ที่ซอยนวลจันทร์แถวแถวใกล้เขตบึงกลุ่มนะ เปิดมา 3 ปีแล้วนะครับ
ครับสาขานี้ที่เรามานั่งเนี่ยการออกแบบของเขาเนี่ยเป็นแนวแบบเรือนไทยรัตนโกสินทร์มีทั้งบรรยากาศ indoor และ outdoor เมนูแรกครับนั่นก็คือออเดิร์ฟเมืองนั่นเองครับนี่เลยฮะ
นี่
ในนี้เนี่ยมีทั้งหมูยอคอหมูย่างไส้อั่วไข่ต้มผักเครื่องเคียงแล้วก็ยังเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง
นี่ นี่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 
อร่อยครบเครื่องเลยนะ
นี่ครับ
ครับ
ป้ายซะหน่อยหนึ่ง
ลองชิมเลยฮะ
ว้าว
ครับ ดีมาก
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
พูดถึงออเดิร์ฟเมืองนี่ก็นี่เลยพลาดไม่ได้ไส้อั่ว เขาบอกสูตรของเขานี่เป็นสูตรไส้อั่ว100 ปีนะ เครื่องเทศครบถ้วน ไปที่เมนูที่2ครับผมเมนูชื่อว่าน้ำยาหลายใจนั่นเองนี่
นี่เลย ผม
มีอะไรบ้างครับน้ำยาแรกเลยครับน้ำยาปลาช่อนครับ
ครับ
น้ำยาป่าครับน้ำยาน้ำพริกครับ
ครับ ครับ
แกงเขียวหวานไก่แล้วก็ทางเหนือพลาดไม่ได้น้ำเงี้ยวนั่นเอ
ครบถ้วนเลยเสิร์ฟมาคู่กับตัวขนมจีนนั่นเองนะฮะ
ง แล้วก็มีนี่เลยนะครับไข่ต้มด้วย
ไข่ต้ม
<laughs> มีครบถ้วนเลย นี่ครับ รสชาติแจ่มแจ่มเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าน้ำยาหลายใจเป็นหนึ่งเมนูที่คุณต้องสั่งมา
ครับ
enjoy eating กันทั้งครอบครัวได้เลยนะครับผม
ครับผมเมนูต่อไปครับผมนั่นก็คือหมูทอดน้ำตาลโตนดนั่นเองนะฮะนี่เลยฮะ เป็นหมูทอดสูตรพิเศษนะครับที่หมักแล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำตาลโตนดนั่นเองนะฮะทำให้ได้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมกลิ่นน้ำตาลโตนดนั่นเองเขาเสิร์ฟมาคู่กับซอสพริกศรีราชานะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวน้ำตาลโตนดเนี่ยที่มาทำเคลือบตัวหมูเนี่ยมันทำให้รสชาติตัวหมูเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาเข้มข้นแล้วมันดึงรสชาติลิ้นมาเลยทำให้เมนูนี้มันอร่อยไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วมีความหอมที่เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนี่คือความหวานในรูปแบบของเขา
หนังเขาไอ้ด้านนอกกับด้านในนี่กรอบเด้งมากเลยนะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมาในเบรกหน้านะฮะเรายังมีเมนูที่มาแล้วต้องสั่งไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
จะเป็นเมนูอะไรเจอกันเบรกหน้า
กลับเข้ามาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายวันนี้เราแนะนำร้านนี้ครับร้านขนมจีนต้นก้ามปูนะครับผมตั้งอยู่ที่นวลจันทร์นะครับเปิดทุกวัน
ตีตาย
10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มบรรยากาศของร้านเขานี่คือ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับและที่สำคัญถ้าคุณมาที่ร้านแห่งนี้ด้านหน้าของเขานะครับมีร้านกาแฟที่แบบโอ้โหกาแฟอร่อยมากชื่อว่าร้านสยามปุระนะครับ
ครับ
เป็นแบรนด์หนึ่งที่อยู่ในเครือของร้านของเขานั่นเองนะครับและมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ครับเฮียแนะนำเลยเมนูชื่อว่าจิ้นส้มผัดไข่นั่นเอง จิ้นเนี่ยแหมคนเหนือทางภาคเหนือนี่ก็รู้อยู่แล้วก็เป็นมีทั้งหมดข้าวจิ้นก็มี ข้าวจิ้นก็คือเป็นข้าวที่เขาห่อใส่ใบตองอย่างเงี้ยคำว่าส้มนี่ก็คือแหนมนั่นเอง
ครับ
ข้าวแหนมเนี่ยมาผัดกับไข่ครับผมแล้วก็เสิร์ฟมาแบบนี้เป็นเมนูที่คุณมาแล้วเนี่ยสั่งมากินเล่นกันอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า พลาดไม่ได้ นี่ครับผม หอมมาก
เขาเป็นแหนมที่ทางร้านเนี่ยเขาทำขึ้นมาเอง รสชาติจะไม่เหมือนใครและมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ไม่เปรี้ยวโดดอร่อยกำลังดีทานเล่นเป็นกับแก้มนี่คือโคตรดีเลย
ดีมาก
ลองมาชิมดู
ครบถ้วนครับมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูจิ้นส้มผัดไข่บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยครับผม
ใช่แล้วครับและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะว่าโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะฮะเมื่อมาใช้บริการที่ร้านของเขานะครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราวเดอะเวิลด์ รับส่วนลดไปเลย 10% นะครับทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มเลยนะครับผมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ
อร่อยขนาดนี้ครับมอบไปเลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรมีทั้งแบบสูตร original นะครับและก็สูตรขิงผง 100% ไม่มีน้ำตาลหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือซื้อทางช่องทางออนไลน์ครับ Line add ครับ @HerberHouse ครับ Shopee Lazada search สั่งได้เลย Herber House_official ครับผม
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มนะครับ เป็นน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เองนะฮะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยครับ
อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล้งหงมอบให้เลยครับป้ายร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหามื้ออาหารสำหรับคนพิเศษ หรือครอบครัวพ่อลูกเล่งหงขอแนะนำร้านนี้เลยฮะ รับรองว่าคนพิเศษของคุณจะประทับใจอย่างแน่นอน และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ